สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันเลขดับตะวันเลขเด่น เป็นเลขดับบนล่าง EP ที่ 18 ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอบคุณทุกท่านที่ ยังไม่กดติดตามแล้วกดติดตามให้กับช่องนะครับ ก็อยากให้ทางช่องมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ มารับชมหน้าแรกกัน หน้าแรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน เป็นเลขดับของแอดสุบาโชค21ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้1ดับบน สลากรัฐบาลออก059696 สามารถดับบนผ่าน สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้0ดับบนทุกหลักดับใน3ตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนเท่านั้น เลขดับไม่น่ามาใน2ตัวบน ของแอดสุบาโชค21ดูใน2งวดที่ผ่านมา1ตุลาคมดับผ่าน แต่ว่าในงวดล่าสุดให้6ดับที่หลัก10หน่วยบน6มาอยู่หน่วยบนดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้9ให้9ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน ซึ่งเป็นเลขดับหลัก10และหลักหน่วยล่างของแอดสุบาโชค21เลขดับล่างจะมี2สูตร สูตรนี้เป็นสูตรแรก2งวดที่ผ่านมา ดับล่างผ่านได้1งวด ดับล่างหลุดไป1งวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดให้6ดับล่าง6มาอยู่10ล่างดับหลุดไปนะครับ61สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้7ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลักสูตรแรก รอบนี้มาดูสูตรที่2กัน เป็นเลขดับหลัก10และหลักหน่วยล่าง ไม่น่าเห็นใน2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ ของแอสสุบาโชค21เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาล่าสุด ดับล่างหลุดทั้ง2งวดเลยนะครับ ให้7และให้1ดับล่าง ดับหลุดทั้ง2งวด สำหรับวันนี้แอสสุบาโชค21ให้9ให้9ดับล่างทุกหลักนะครับ ต้องมาลุ้นดูนะครับว่างวดนี้ผลจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ดูเลขดับของแอดสุบาโชค21รอบนี้มาดูเลขดับของแอดแอปเปิลนะครับ ซึ่งหน้านี้ชุดนี้เป็นชุดดับ3ตัวบน ชุดดับเพชฌฆาต30ชุดคูณ6กับนะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถให้ดับชุด3ตัวบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ให้ดับผ่านทั้ง30ชุดคูณ6กับ สำหรับวันนี้แอด Apple ให้ชุดดับเพชฌฆาต3ตัวบน30ชุด6กับมีเลขดับ012 013 014จนถึงสุดท้าย578 678 789เป็นต้นนะครับ หลังจากที่ดูชุดดับ3ตัวบน รอบนี้หน้านี้มาดูชุดดับเพชฌฆาต2ตัวบนกันนะครับ เป็นชุดดับตรงๆนะครับ ถ้าชุดไหนที่ต้องกลับก็กลับไว้ให้แล้ว ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถให้ดับชุด2ตัวบนผ่านทั้ง2งวดติดเลยนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple Lucky ให้ชุดดับเพชฌฆาต2ตัวบนมีเลขดับ 00 01 03 04 จนถึงสุดท้าย 90 91 93 94 นะครับ หลังจากที่ดูชุดดับเพชฌฆาต2ตัวบน รอบนี้มาดูชุดดับเพชฌฆาต2ตัวล่างกันนะครับ เป็นเลขดับตรงๆของแอด Apple ดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับชุด2ตัวล่างหลุดไปทั้ง2งวดเลยนะครับหลุดไปทั้ง2งวดติด ซึ่งในงวดนี้ก็ต้องมา รอดูนะครับว่าจะสามารถดับผ่านหรือเปล่า สำหรับวันนี้แอด Apple ให้ชุดดับเพชฌฆาต2ตัวล่างมีเลขดับ 01 02 03 06 จนถึงสุดท้าย 91 92 93 96 นะครับ จากนั้นมาดูชุดดับใน2ตัวบน ชุดดับใน2ตัวล่างเป็นเลขดับนินจาของแอสโซยุให้มาหลายชุด ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ดับผ่านได้ทั้งบนและล่าง ซึ่งในงวดล่าสุดก็ดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้เลขดับนินจาของแอสโซยุ ให้ชุดดับ2ตัวบน มีเลขดับ 32 29 30 23 จนถึงสุดท้าย 41 96 52 07 ส่วนชุดดับ2ตัวล่างมีเลขดับ 61 64 73 75 จนถึงสุดท้าย 11 47 19 นะครับ เป็นชุดดับ2ตัวบน2ตัวล่างตรงๆนะครับ ชุดไหนที่ต้องกลับ แอดโซยุกลับไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 18 มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ